ເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ຫຍັງແດ່ຈາກພະຍາດ covid ສິບເກົ້າ ຄລິບນີ້ມີຄຳຕອບ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງ ດລ ສຸພົນ ໄຊຍະວົງ ໃນຄລິບນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຈະມາເວົ້າເຖິງບົດຮຽນທີ່ຖອດຖອນໄດ້ຈາກພະຍາດ covid ສິບເກົ້າ ເອົາລະ ເຮົາມາເຂົ້າສູ່ເນື້ອໃນລະອຽດກັນເລີຍ ດັ່ງທີ່ທ່ານເຫັນແລ້ວວ່າ ພະຍາດ covid ສິບເກົ້າ ໄດ້ສ້າງຜົນເສຍຫາຍອັນໃຫຍ່ຫຼວງຕໍ່ຊີວິດອິນຊີຂອງມວນມະນຸດຊາດ ແຕ່ໃນຄວາມສູນເສຍດັ່ງກ່າວ ມັນກໍໄດ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ສິ່ງຕ່າງໆຫຼາຍຢ່າງຈາກພະຍາດ covid ສິບເก้າ ສະນັ້ນ ຄຳຖາມທີ່ສຳຄັນກໍຄືວ່າ ເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ຫຍັງແດ່ຈາກພະຍາດ covid ສິບເก้າ ສິ່ງທີ່ພວກເຮົາໄດ້ຮຽນຮູ້ຈາກພະຍາດ covid ສິບເก้າ ນັ້ນມີຢູ່ຫຼາຍຢ່າງ ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຂໍສະຫຼຸບໄວ້ ຫ້າ ຢ່າງດັ່ງຕໍ່ໄປນີ້ ບົດຮຽນທີໜຶ່ງ ພະຍາດ covid ສິບເก้າ ໄດ້ສອນໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າ ຊີວິດຂອງເຮົາມັກຈະມີເຫດສຸກເສີນຫຼືເຫດຮ້າຍເກີດຂຶ້ນ ເຊິ່ງເຮົາຈະຕ້ອງວາງແຜນຮັບມືກັບມັນໄວ້ລ່ວງໜ້າ ຖ້າເຮົາໄດ້ວາງແຜນຮັບມືກັບມັນໄວ້ລ່ວງໜ້າ ຈະເຮັດໃຫ້ຊີວິດຂອງເຮົາສາມາດດຳເນີນໄປຢ່າງສະບາຍໄດ້ ກົງກັນຂ້າມ ຖ້າເຮົາບໍ່ມີແຜນຮັບມືກັບສິ່ງທີ່ຈະເກີດຂຶ້ນ ຫຼືເຫດສຸກເສີນທີ່ຈະເກີດຂຶ້ນລ່ວງໜ້າ ເຮົາກໍຈະພົບກັບອຸປະສັກ ແລະ ຄວາມຫຍຸ້ງຍາກສັບສົນຫຼາຍຢ່າງ ບົດຮຽນທີສອງ ພະຍາດ covid ສິບເก้າ ໄດ້ສອນໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າ ເຮົາເມື່ອເກີດເຫດສຸກເສີນ ຫຼືເກີດເຫດລະບາດເກີດຂຶ້ນ ເຮົາຈະຕ້ອງປັບຕົວໃຫ້ໄດ້ເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດ ຖ້າເຮົາປັບຕົວບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍອາດຈະບໍ່ມີຊີວິດຢູ່ຕໍ່ໄປໄດ້ ເຊັ່ນ ປັບຕົວຈາກການມີຊີວິດແບບເກົ່າໆມາເປັນການມີຊີວິດດຳເນີນຊີວິດແບບວິຖີໃໝ່ທີ່ເອີ້ນວ່າ New Normal ເຊັ່ນ ໃສ່ຜ້າອັດປາກອັດດັງ, ລ້າງມືດ້ວຍເຈວ ແລະ ຢູ່ຫ່າງກັນ ຫຼືນຳໃຊ້ສື່ສັງຄົມອອນລາຍເປັນການຕິດຕໍ່ສື່ສານກັນ ດັ່ງນີ້ເປັນຕົ້ນ ບົດຮຽນທີສາມ ພະຍາດ covid ສິບເก้າ ໄດ້ສອນໃຫ້ເຮົາຮູ້ວ່າ ເຮົາຈະຕ້ອງສາມັກຄີຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນ ຢູ່ຄຽງຂ້າງກັນ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນ ຊ່ວຍເຫຼືອຊຶ່ງກັນຊຶ່ງກັນແລະກັນ ເມື່ອໄພສຸກເສີນຫຼືເຫດຮ້າຍເກີດຂຶ້ນ ຖ້າບໍ່ດັ່ງນັ້ນ ເຮົາກໍຈະບໍ່ສາມາດຜ່ານຜ່າເຫດສຸກເສີນ ເຫດຮ້າຍ ຫຼືອຸປະສັກເຫຼົ່ານັ້ນໄປໄດ້ ຖ້າເຮົາຮ່ວມມືຮ່ວມແຮງຮ່ວມໃຈກັນ ເຮົາກໍຈະສາມາດຜ່ານຜ່າໄປ ຫຼືຜ່ານພົ້ນມັນໄປນຳກັນໄດ້.
ບົດຮຽນທີສີ່ พยาธิโควิด สิบเก้า ได้สอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องพึ่งตัวเองกุ้มตัวเองให้ได้ เช่นคำสุภาษิตที่ว่า อัตตหิอัตตโนนาโถนั่นเอง ตนแลเป็นที่พึ่งของตน ก่อนที่เราจะให้ผู้อื่นมาช่วยตัวเรา เราก็จะต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ถ้าเราพึ่งตัวเองกุ้มตัวเองบ่ได้ เราอาจจะตกอยู่ที่นั่งลำบาก เช่น เราอาศัยตลาดนอกเกินไป เมื่อตลาดปิด เราก็อาจจะบ่มีกิน ฉะนั้นเราก็จะต้องมาขวนขวาย สร้างรายได้ สร้าง อ่า ปลูกฝังเลี้ยงสัตว์ จุนเจือครอบครัวของเราด้วยตัวของเราเองให้ได้ ถ้าเราเฮ็ดบ่ได้ เราก็อาจจะพบพ้อกับความยุ่งยากนั่นเอง บทเรียนที่ห้าก็คือ พยาธิโควิด สิบเก้า ได้สอนให้เรารู้ว่า ทุกคนบ่ว่าเชื้อชาติศาสนาใด ชนเผ่าใดก็ตามอยู่ในโลกนี้ เมื่อความตายมาถึงแล้ว บ่ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่มีความหมาย เมื่อความตายมาถึงแล้วก็บ่สามารถยื้อแย่งต่อไปได้ สิ่งต่างๆบ่สามารถช่วยได้ บ่ว่าเกียรติยศชื่อเสียง บ่ว่าตำแหน่ง บ่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์ บ่ว่าเงินคำกำแก้วญาติพี่น้อง หรือหมอที่เก่งๆก็ช่วยบ่ได้ ฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติหรือสร้างแต่คุณงามความดี และช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น เรามีหลายก็แบ่งปันผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นบ่ว่ากำลังสติปัญญากำลังทรัพย์ เมื่อเราตายไปเราก็บ่สามารถจะเอาสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้ สรุปก็คือว่า พยาธิโควิด สิบเก้า ได้สอน พยาธิโควิด สิบเก้า ได้สอนให้เรารู้ห้าอย่างคือ หนึ่ง เราจะต้องวางแผนรับมือกับเหตุฉุกเฉินล่วงหน้า สอง เราจะต้องปรับตัวให้ได้เพื่อความอยู่รอด สาม เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกัน ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เมื่อเหตุร้ายหรือเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น อันที่สี่ เราจะต้องพึ่งตนตนเอง กุ้มตนเองให้ได้ ถ้าเราพึ่งผู้อื่นหลายเกินไป เราอาจจะตกที่นั่งลำบาก ห้า เมื่อความตายมาถึง ทุกชีวิตอยู่ในโลกนี้ บ่ว่าเชื้อชาติศาสนาใดก็บ่สามารถต้านทานได้ และถึงจะมียศถาบรรดาศักดิ์มีทรัพย์สินร่ำรวยปานใดก็บ่มีความหมาย ฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติและช่วยเหลือซึ่งกันยามยังเรายังมีชีวิตอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้าเว้ามานี้ก็คือ ບົດຮຽນທີ່ຖອດຖອນໄດ້ຈາກການລະບາດຂອງພະຍາດ covid ສິບເກົ້າ ท้ายที่สุดนี้ข้าพเจ้าขอขอบใจที่ท่านชมคลิปของข้าพเจ้าตลอดมา เพื่อบ่ให้ท่านพลาดคลิปดีๆจากข้าพเจ้า หากท่านชมคลิปนี้ผ่าน Facebook ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์หรือมีความเห็นปะไว้ แต่ถ้าหากท่านชมคลิปนี้ผ่าน YouTube ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรือมีความเห็นปะไว้ สำหรับผู้ที่เป็นแฟนเพจใหม่หรือแฟนคลับใหม่ ท่านสามารถกลับไปย้อนเบิ่งคลิปผ่านๆมาได้ แต่อย่าพลาดพบกับข้าพเจ้าได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดี บ๊ายบาย.